นี้นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับทีมประชาสัมพันธ์ที่ได้กรุณาร่วมไม้ร่วมมือกัน แสดงถึงความเข้มแข็ง ของอำเภอลำทับของเราของชาวลำทับ เรารักลำทับเราต้องพิทักษ์ลำทับของเรานะครับโรคภัยไข้เจ็บก็เป็นเรื่องธรรมดาเข้ามาในพื้นที่เราเราก็ร่วมได้ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ ให้กับพี่น้องชาวลำทับของเราให้ได้มากที่สุด และที่สำคัญนะครับนอกจากประกาศจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ฝากไว้เลยก็คืออยากจะให้เน้นย้ำ เรื่องมาตรการส่วนบุคคล สวมแมสอยู่ห่างกันหมั่นล้างมืออันนี้ครับจะเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุด กันนะครับก็ได้เวลาสมควรแล้วครับผมก็ขออนุญาตเริ่มการปล่อยขบวนรถประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ
HTTA สวมแมส 100% มาล้างมือ เว้นระยะห่าง 1-2 เมตรโปรดปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัดเพื่อตัวเราและ ลำทับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคม 2560
ครั้งนะครับ ครับขอบคุณมากครับ ก็เป็นฝันกำ
บ้านแล้วก็โดยเฉพาะทีมชรบเนี่ยที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับนอกจากมาตรการต่างๆที่เราทำกันแล้วเนี่ยย้ำเลยเรื่องมาตรการส่วนบุคคลห่างกันไว้ หมั่นล้างมือนะครับอันนี้หลักๆก็เน้นย้ำนะครับก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทีมประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับที่ได้มาร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับก็ขอให้
ครับในโอกาสนี้นะครับขอเชิญนะครับพี่น้องชาวบอนะครับท่านผู้
คุกคามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิศสยามโปรดช่วยปกป้องพี่น้อง
ปรารถนาดีและห่วงใยจากนายนพรัตน์ศรีพรหมนายอำเภอลำทับเทศบาลตำบลลำทับนายกจอยและสอบตสมจิตเพชรทองสถานีวิทยุ FM 101.25 เมกะเฮิรตซ์อำเภอลำทับ
ปรารถนาดีซึ่งกันและกันชนะ ไปด้วยกันใจสู้ๆที่กลางตา จะอยู่กับตัวด้วยเวทีใจหยุดนิ่งไปด้วยกันชนะครั้งนี้สู้ที่ใจ